จับสองตัวนี้ไปเป็นเกมเลยมันบ่เคยหลุดจักเที่ย
ตัวไหนพ่อ
2 กับ 4
2 กับ 4
มันสิมาตลอด
ครับเลขวิ่งนะ
เออเลขวิ่งงวดมันหนึ่งคือกันนี่2 กับ
ครับ
4มันก็มาออก2งวดก่อนก็4 กับ 6มันก็ออก6อยู่นั่นนะ
ครับ
เออแม่นว่าล่ะมันออก 3 6
มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งบ่
มันต้องมาตัวนี้แล้วสองตัวนี่
คันบ่มีใส่เฮ็ดหยังก็พอ
ว่าอมขี่มาพูดเทนาเลยอมขี่มาพูดเทนาเลย
ให้
เอาของที่ว่าให้มันเป็นจังซั่นแล้วเฮาค่อยแน่ใจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อสมปอง
ทุกคน
พ่อสมปองเนาะ
พ่อสมปอง พ่อสมปอง
เอาให้ได้งวดเนี่ยเพราะว่ามันหลายงวดแล้วมันบ่สิได้บ่ว่าหมันจักเที่ยมันสิหมันบ่แต่ว่ามันมีหลายตัวอยู่เด้
อืม
แต่ว่าคันผู้ลางคนคันบ่มักก็ไปกลับเอาเองให้ลางเที่ยพอจับผิดเพราะว่าเลขเก้ามันเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยบุญเนาะ
วิ่งบ่พลาดเนาะพ่อ
แต่ว่าคันเลขวิ่งเฮานี่มันบ่ค่อยผิดดอกเพราะว่าเลขเก้านี่มันอาจจะเป็นหลักหน่วยบุญก็ได้เว้ยมันมีอยู่ห้าคู่แต่ว่าพอกันพอซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อบ่ดอกจะให้ไปห้าคู่ด้วยห้าหาง
อืมครับ
เขียนเอา
พ่อเว้าดังๆนี่เด้อจ้ะ
เออ
ล่างอย่างเดียวบ่ค่ะ
พอแต่ว่าในงวดนี้จะให้ไปบนไปแจมพร้อมพ่อเรียกมันที่บนคู่งวดจังซี่นะ
ให้ทั้งบนให้ทั้งล่างเลยมื้อนี้
เออมันมีบนอยู่มันสิติดบนอยู่แล้วคนหนึงมันก็ติดคู่งวดแต่ว่างวดนี้สิมีที่เด็ดไปอีก
จะให้ที่เด็ดอีกงวดนี้
จะให้ไป
สมุด
เป็นรอบนี้เป็นรอบท้ายเลยเราบ่ได้ยากอีกหลายเที่ยเพราะว่าที่ให้ไปจังซั่นเฮาต่างก็สิบ่อยากกันนั่นกันพอมาฮอดแล้วก็คือก็ถึงวันนี้แล้วคือตัวเจ้าของก็ว่าสิมันถึงวันผู้เฮ็ดออกมาแต่ว่าบ่มัก
ให้เที่ยเดียวแล้วเลย ม้วนเดียวจบ
บ่มักก็ต้องบังคับเจ้าของซื้อ
ครับ
เพราะว่าพอสิเคยบังคับเจ้าของบ่ได้นะ
บ่มักก็จะบังคับเจ้าของซื้อ
สิบังคับเจ้าของซื้อให้มันถือกันนะเพราะว่ามันเลขเฮาเฮ็ดไว้มันถืออยู่แล้วเฮาบ่มักมันเลยซื้อตัดทิ่ม
อืม
เดี๋ยวเราพอไปเอาหนังสือ
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปเอาอะไรมา
เราเองดอกเฮาบ่ได้สนใจกับผู้ใดดอกบ่ได้เบิ่งหยังเฮ็ดเอาเอง
โอ้
สูตรคำนวณ
เบิ่งก่อนเบิ่งมันจับคู่ไว้มันมีผู้ใดบ่
วันนี้เอาให้แม่นเอาให้ชัวร์แล้วพอเด้อ
โอ้คำนวณ สูตร
คำนวณไว้มันอันนั้นอย่าเบิ่งทั้งปีนทั้งขาเขาที่แล่นไปทั่วหมด เลขงวดนี้มันมี 421 57
มี 4 มี 2 มี 1 มี 5 มี 7
เออ
เลขหยังพ่อ
แต่ว่าเดี๋ยวสิบอกดอก เลขนี่ เลขเขียนไว้เด้อ เขียนเลขบนไว้ก่อน
บน
เลขบนนี่มันจะมีห้าคู่
ครับพ่อ
มันมี 49
49
29
29
19
19
29 แล้วก็ 19
59
79 มีห้าคู่
79
มีส่ำนี่ละ งวดนี้บ่หลุดมืองวดนี้
59
แล้วบ่พ่อ งวดนี้
เออ งวดนี้ห้าคู่
งวดนี้ห้าคู่
แต่ว่าคันบ่มักเข้า
อันใดก็ครับ บ่หันว่าไม่เบิ่ง 59
มันมี 49 29 19 59 79 แต่ว่าที่เด็ดมันก็จะเป็น 5 นี่ละ
ครับ
จะเป็น 59 เลข
ที่เด็ด
แต่ว่า 59 เออ คันมักก็มัก 59
ที่เด็ด 59
เออ 59
คุ้มเลขก็ได้เนาะ 59
งวดนี้
วิ่งบน 5 บ่พ่อ
คิดว่าเลขมันมี 5 กับ 7 สองตัวนี่ละ แต่ว่าจะเอาเบิดคู่ตัว ย่านมันบ่ถืก มันหลายเทื่อหลาย มันบ่ได้เทื่อหลาย มันก็ มันลอยเฮาเสียไปซื่อๆ แม่นบ่ เออ เพราะว่าเลขอยู่ล่างนี่ มันอาจจะเป็น 6 กับ 8 เพราะว่าเลขมี 36 368 มันจะติดล่างจนมันหลักสิบมันนะ แต่ว่าก็บ่เบิดเด้ สิมีที่เด็ดมันอยู่ เพราะว่าเลขนี่ เพราะว่า 8 นี่ก็ต้องมาเป็นหลักสิบล่าง ถ้าเฮาบ่มั่นใจเฮาก็บ่เห็น แต่ว่าเลขล่างนี่มันมีสามคู่
เลขล่างมีสามคู่
เลขล่างมันมีสามคู่ มันมี
ครับ 8 มีตัวใดแน่
มันมี 81 82 84 มันมีสามคู่นี่ละ
หลัก ที่ แปดตัวนี้
เออ ที่เน้นๆ มันนี่
ล่าง
เน้นเลข 82 เลข
81
เน้น 82
82
แต่ว่าส่วนนั้นก็เป็นตัวกันไว้
ครับ
นะ
84
เข้าใจตามนี้ละ เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้กันหลายเด้
ครับ
ซื้อหลายมันบ่ถืก มันก็เสียเงินผู้เบิ่งผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดออกมา
ล่างเน้นตัวใดครับพ่อ
เน้นเลข 82 เลขว่านี่
โอ้ 82 อ่ะ
เขียนงามๆ เขียนดอก
บน 59
เออ เลขมันมีตัวเน้นมันมี 59
ครับ
เลข
ล่าง 82
เออ แต่ว่าตัวนี้มันซุมมันก็เอาให้เบิดเด้ มันว่าเอาตัวเดียวบ่ได้เด้
ครับ
เลขมันวิ่งมา 6 กับ 8 ตัวบนตัวหนึ่งมันจะมี 2 กับ 4 แต่ว่าเลข 2 กับ 4 นี่ มันบ่หลุดมือดอก แค่นั้นก็บ่หลุด ก็เลยบอกหมู่ พวกก็ถามมา โทรมาถามอยู่ เลขวิ่งกูมี 2 กับ 4 งวดนี้ ถ้าบ่ถืก อมขี้มาคบเท่าหน้าคนว่าซั่นดอกว่า
เฮ้ย ว่าไงก็ว่า
มาเลยนะ
ถ้าบ่ถืกงวดนี้
คันบ่มี 2 กับ 4 นี่ อมขี้มาพูดใส่หน้ากูเลยซั่นดอก กูถ่ายอยู่เฮียนซั่นดอกว่า
ครับ
โอ้
เออ ส่ำนี่ละ ความคิด
วิ่งบนล่าง
วิ่ง บ่พ่อ จังซี่บ่พ่อ เป็นเลขวิ่ง
สอง
เออ มันเป็นเลขวิ่งมา เฮาเลยจับเอาซื่อๆ บางหนึ่งนี่เลขมา 2 กับ 4 คือกันในตัวเก่ามัน
ครับ
นะ เฮามาจับ 4 มันก็ออก 2 บัด จับทั้งสองตัว จับตัวเดียวมันสิบ่ถืก
วิ่งพ่อให้เลขหยังก็พ่อ
เลขวิ่งให้ 2 กับ 4
2 กับ 4
มันอาจจะเป็นเลขนกน้อยล่างนี่ละ ธรรมดามัน มันมี82 84 81อ่ะมีสามคู่อยู่ล่างนะ
10ล่างคือ8แม่นบ่พ่อ
เออเลข10ล่างก็ต้องเป็น8แล้วก็เป็น8อยู่แล้วเลขบ่แม่น6ดอก คิดว่าเลข6นี่ มันบ่มีทางไปทางมาเลยมันเป็นเลขตายอยู่ ส่วนมากมันจะเป็นเลขดับที่เลข6
อันนี้หยัง
เลข6นี่ต้องเป็นเลขดับดับบนล่างพร้อมหั่นล่ะเดี๋ยวมันส่งเขาจังไดนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรมันมาอยู่
พ่อฮะ
บางนึงเจ้าของ ก็ว่า เนี่ยพระเพิ่นก็ให้มาถึงเสียงมันเพิ่นเว้าสู่ฟังว่า เลขเพิ่นให้มา3กับหยังบ่
พ่อว่าก็หยังก็พอถ้ามันวิ่งบ่มา4กับ2 เพิ่นว่า
เออ2 กับ4คันมันบ่มีสองตัวนี่เอาขี้อมขี้มาพูดใส่หน้ากูเลยซั่นดอกกูถ่ายอยู่เฮียนเลยว่า
โอ้ให้อมขี้
ให้อมขี้ไปพูดใส่หน้าเลย
ผู้ใดสิกล้าโอมมาแล้วพ่อ
เออ
พ่อ
แต่ว่า
<laughs>
บ่กล้าดอกพ่อบ่กล้าดอกบ่กล้าก็ต้องกล้า
ต้องกล้า
ต้องสาบานกัน
คันกล้าอมมาก็กล้าให้พูดใส่คือกัน
เออ เอออย่าให้พูดได้เลยบ่ต้องขี้เดียด
<laughs>
ผมเดี๋ยวไปอยู่เราอยู่ว่างดอกพอแค่นี้พอก็มั่นใจคือกันนี่
ครับ ถ้าบ่มี2กับ4เพิ่นบอกว่าให้อมขี้ไปพูดใส่หน้าเพิ่นเลย
เออ เลข2 กับ4มันสิเป็นชิดไปได้เบิดบนล่างแต่ว่าเฮาสิจับใส่ล่างจับใส่บนนำ
อืม อืม
โอเคโชว์เลย
ให้ เพศหลุดบ่หลุดเลข2กับ4จังได๋ก็มาอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้เรามีสามตัวตัวนี้
มาแน่นอน
อืม
สามตัวบ่มีติพ่อ
เลข3ตัวนี่พ่อบ่ได้เฮ็ดไว้ดอกหาเที่ยมันจับพิรุธมันบ่ถูก
เอาบ่ตรวจสอบเบิ่ง
ครับโชว์
แต่
ก่อน
เลยครับพ่อโชว์ให้หน่อย
ว่าเฮาก็ไปเตือนบ่เวียงผู้ใดมักตัวใดแต่ว่าสองตัวมันก็ยังยากอยู่นะ
ครับผมเอาพ่อ
เพราะว่าให้มาคุเที่ยมันก็
หันมานะครับพ่อ
เอาถึกบ่ครับเพิ่น
จังเที่ยก็ปีนออก
ถูกบ่พ่อจัง
เขียน
เออ
ซี่
เออ
ถึกบ่ตามนั้นบ่
ถูกอยู่ดอก
ครับเอาหันนะครับ
2 กับ4
2กับ4คือท่องไปอยู่บ่เซาแต่2กับ4นี่
เออ
มักแฮงมั่นใจ
มักบ่
เลขนี่มันมาคือเก่าแหม
อืม
พอเฮาเฮ็ดมามันก็มาคือเก่าแหมเลขนี่
ครับพ่อตั้งให้
ครับ
เดี๋ยวพ่อหันมา
ดีนะครับ นิ่งๆครับขอนิ่งๆ
เอาหันมาเทื่อละอันเทื่อละช็อต
เพราะว่า
ค่อยๆหันไปพ่อ
อย่างนั้นครับพ่อโอเค
มันเป็นสูตรของเฮาแหมเพราะว่าเลขทุกงวดนี่มันสิติดมาจังซี่นะแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับพ่อ
ครับ
งวดก่อนนั่นมันก็มา
พ่อสมปอง 2 พฤษภา 68 บน 49 29 19
1 มา 146มันก็ติดคือเก่าแหละ 146มันก็ติด 4กับ 6คือเก่า
ครับ
79 59วงกลมมาที่59บน
ครับ
เออเออ
ล่างมีอยู่3หางเนาะ
เออสามหาง
ครับ
81 82 84
อืม
นะครับหลัก 10 คือ 8
คือเน้นมันก็เน้นเลข 82แล้วบอกไว้
เน้น 82
ครับผม
เบิดผู้คนเลขเน้น 82
เน้น 8
เน้น
คิดว่าเลข2 นี่จังได๋ก็เป็นเลขหน่วยอยู่ล่างอยู่
82 กับ 59
วิ่ง
แล้ว
เอา
2กับ 4
ครับ
พ่อมาทางนี้จักหน่อยบัดนี้ครับ
เพราะว่า มันอาจสิเป็นเลขที่มันก็เป็นยากอยู่ดอก มันก็เป็นยากอยู่แต่ว่าก็ให้มัน ไปนำหมู่หาเที่ยมันเพื่อนออกตัวนั้น
ครับพ่อ
มันมี2กับ4น่ะเฮาสิ
เอาแคปได้พี่น้องแคปเลย
2กับ 4
เน้นหนีมันก็บ่ได้บางเที่ยมัน
แยกเป็นบนราง
เฮาสิเอาตัวเดียวเพิ่นนี่
ให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าเฮาซื้อเลขตัวเดียวมาหลายเที่ยแล้วมันบ่ติด
ครับพ่อ
มันติดมันก็ไปทางใหม่นำนั่นนะมันบ่นิ่ง ก็มันเลขมันมาให้ดอกเลข6กับ8มันมาอยู่หลังมันมาแน่ๆเลย
ครับ
มันจะออก62มันก็บ่ถือเด้
เดี๋ยวหันมาทางนี้จักหน่อย ผมบ่ทันได้
หันไปทางพุ่นพ่อ
เฮา
ครับ
พยายามเฮาสิเฮ็ดจังซี่ให้เบิ่งวัดคู่หมด
อ่ะนี่พี่น้องแคปได้แคปเลย บนล่างแยกให้เรียบร้อย
แยกให้คันผู้ใดบ่มักก็คูณเอาเอง
แต่ว่าตัว ครับ
ต่างบ่เสียใจเจ้าของ
ครับ
ถือมาของข่อยได้บ่เป็นหยังดอกผู้เฮ็ดก็อยากได้คือกัน เพราะว่าเฮ็ดเวียกมันบ่ได้หยังดอกนั่งเขียนหนังสือเล่นจังซี่ล่ะ
ครับผม
อ่ะครับพ่อ
อ่ะ
อ่ะขอบคุณพ่อหลายครับผม
อ่ะ
ขอบคุณ
อันคือพอเฮ็ดออกมานี่
พ่อ
พอเลขเบิดทุกหัวนี่ มันสิมาติดบนเบิดคุงวดจังซี่นะพอเฮ็ดไว้
อืมครับ
ซุ่ม อยู่สี่ตัวท้ายนี่มันสิติดบนตัวหนึงอยู่แล้วนะ
ครับ
ไปเบิ่งเอาเอง
ครับ
สามตัวหน้ามันสิติดล่างทุกงวดจังซี่แม่นบ่ นี่งวดสุดท้ายบ่เฮ็ดไว้มันมี4 4 2 4 4 2 1 5 7จังซี่ แต่ว่า5กับ7นี่พอเรียกอยู่แถวเทิงมันสิติดบนมาติดมาทุกวัดคุงวด มันสิติดทุกงวดอยู่แล้วนะ มันบ่เคยผิด
ครับ
พ่อก็เลยว่าเมื่อคิดสังเกตเบิ่งแล้วว่านี่กูจับตัวบ่อยู่ มันสิเป็นหลักสิบอยู่ดอกเหลียวของส่งมันล่ะ
ครับอ่ะ
อืมครับ
เห็นบ่
ขอบคุณคุณพ่อสมปองมากๆ
อ่ะขอบคุณพ่อปองหลายๆครับผม
นี่ล่ะพ่อเฮ็ดไว้
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น